เนี่ยขาตั้งหมุนตามได้ที่กางโคตรเร็ว ดูดิ พวกขาตั้งหมุนตามได้ที่มีกล้องในตัวแบบเนี้ยครับ มันมีเยอะมากในตลาดเลยนะ แต่ว่า TNW PP เจ็ด ตัวเนี้ยเหมือนยัดทุกอย่างที่ควรมีใส่ไว้ในตัวนี้ตัวเดียว มันสามารถกระแทกแล้วกางแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องกลัวพัง เวลาจะเก็บก็แค่ เนี่ยยกขึ้นมากระแทกทีหนึ่งจบโคตรไว ส่วนต่อมาคือครึ่งบนที่สามารถติดตามได้ตัวเนี้ย เราแค่กดปุ่ม power ตัวนี้ แล้วเราก็ทำโอเคแบบนี้ มันก็จะตามเราแล้วเนี่ย ถ้าอยากให้หยุดก็ง่ายๆ แค่ทำฝ่ามือปางห้ามญาติแบบนี้ เขาก็ไม่ตามเราแล้วเห็นปะแถมกล้องมันยังตามไกลมาก เดี๋ยวขึ้นบันไดให้ดู เนี่ยขนาดขึ้นบันไดมาก็ยังหมุนตามได้อีก แล้วรุ่นเนี้ยเขายังทำให้การติดตามไปอีกขั้นหนึ่งด้วยนะ เราสามารถงอขาตั้งด้านหน้ามาอย่างนี้ใช่ปะแล้วกล้องมันสามารถจะปรับลงมาแบบนี้ได้ ถ้าเกิดเราอยากให้มันตามในท่านั่งเตี้ยๆแบบเนี้ย มันก็ทำได้สบายมาก เขายังสามารถจะหมุนอย่างนี้ได้ สามร้อยหกสิบ องศา แกนเนี้ยก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเหมือนกัน จะตามด้วยกล้องหน้าหรือกล้องหลังอะได้หมด แล้วแถมมีรีโมทที่ไม่ใช่แค่กดชัตเตอร์ ยังสามารถเลื่อนซ้าย เลื่อนขวา เปลี่ยนโหมดได้อีก เขามีเกลียวตรงนี้ไว้ให้ฮะเผื่อเราอยากจะใส่ไฟใส่อะไร ถ่ายเป็นกล้องเพิ่มได้ เวลายืดสุดเนี่ย เขาสูงได้ถึง ร้อยเจ็ดสิบห้า เซน แล้วถ้าหุบมาก็จะสูงประมาณสัก หนึ่ง ข้อศอกพอดี ในงบแค่ประมาณ พัน บวกลบ ขาตั้งตัวเนี้ยรวมมาให้คุ้มมาก ถ้าเกิดสนใจก็ปักพิกัดให้แล้วครับ ที่เดิมเลย